เป็นข่าวเพราะอะไรอ่ะ
ก็ก็มีคนถ่ายรูปอะไรเงี้ยตอนนั้นมีเพจแอนตี้
เฮ้ยแต่ล่าสุดเขาลงรูปเรานะ
<laughs>
ลำ
เนอะไม่โอ้โหนานๆทีแหมพี่เอ็มลงกี่รูปของหนูเพิ่งลงรูปเดียวจะลำอะไรเนี่ย
เออ จะด้วยความที่จันจิอะที่บ้านเป็นคนจีน
ไม่อร่อย
อาชีพเนี้ยต้องเป็นอาชีพที่เขาไม่โอเคแน่ๆเต้นกินรำกินเป็นดาราเป็นนักแสดงเป็นนักเต้นทั้งหลายแล้วหนูผ่านมันมาได้ไงกับคำพูด
ไม่โอเคแน่นอน โอ้ย หนูบ้านหนูเป็นบั่นทอนที่สุด
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนอยู่กับเราสองคนที่ช่อง M Busarakum นะคะ ในรายการอีหยังเย้ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าร้านอิ่มพิรมนะคะ เราเข้ามาคุยด้านในดีกว่าตรงตรงนี้ร้อนมาก เดี๋ยวจะบอกนะว่าแขกรับเชิญเป็นใครมาแล้ววันนี้นะคะที่พาน้องนาฬิกามาด้วยเพราะว่าแขกรับเชิญวันนี้นะคะ เป็นดาว TikTok สวยเต้นเก่ง และที่สำคัญเป็นแฟนซุปตาด้วยอืมเราอยากรู้นะคะว่าแบบการมีแฟนเป็นแบบซุปตามันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ น้องจันจินั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรารอเจอกับน้องแต่ก่อน ที่จะไปเจอน้องเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆร้านอิ่มพิรมก่อนค่ะ ได้ไหมคะอ่ะยูทูบเบอร์พร้อมแล้วค่ะ มาเลยค่ะค่ะและตอนนี้นะคะเอ็มก็อยู่กับน้องจันจิแล้วค่ะวู้ฮู้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหไม่ได้เจอกันนานมาก
ที่สุดเราเจอกันแค่ใน Instagram เท่านั้น่
ใช ล่าสุดที่เราเจอกันก็คือที่กองถ่ายอาม่า
ใช่ อาม่าเมื่อกี่ปีมาแล้วคะ
น่าจะประมาณห้าปีได้แล้วมั้งนะเออ
ใช่ตอนตาจิยังไม่ใช่แบบนี้ตอนตาจิยังแบบไม่มีเหล่าเตง
อ๋อตอนนั้นตอนนั้นยัง่เป็นนักแสดงหน้าเก่าอยู่
<laughs> ใช นะไม่ตอนนั้นก็หน้าใหม่ตอนนั้นใหม่ค่ะ
อ๋อหน้าใหม่ทุกไตรมาส
หน้าใหม่ทุกไตรมาสค่ะเราต้องสวยทุกขึ้นทุกๆปีใหม่ทุกๆปีอะไรอย่างเงี้ย
พี่อยากรู้เลยไอการที่เราไปทำศัลยกรรมอะทำไมเราไม่อายที่จะแบบบอกคนอื่นว่าเฮ้ยฉันไม่ทำมานะอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันเปลี่ยนน่ะ <laughs> เราจะให้เราแบบสตรอเบอรี่ต่อไปก็ไม่ได้ถ้าเราบอกไม่ได้ทำอะไรมาเลยค่ะเกิดมา
เออ สวยธรรมชาติค่ะ
ไม่มีจริงค่ะทุกคนเดี๋ยวนี้เขาทำเป็นเรื่องปกติเนอะพี่เอ็มใช่
ใช่ คือพี่ว่าด้วยความที่เราอะอยู่ในยุคใหม่แล้วคนก็
อืม
เริ่มที่จะยอมรับกับการเติมเสริมแต่ง
ใช่ถ้าเป็นรุ่นเราเมื่อย้อนไปเมื่อห้าปีตอนนั้นก็คือกระอักกระอ่วนใจที่จะบอกแต่ปัจจุบันนี้ก็คือฉันทำนู่นทำนี่รีวิวกันสุดฤทธิ์เลยคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้ว่าหน้าตอนนี้กับหน้าเมื่อก่อนจีดูเด็กกว่าเมื่อก่อนความรู้สึก
ใช่ เฮ้ยแต่พี่ก็เคยพี่ก็คิดเหมือนกันนะว่าเมื่อก่อนนะทำไมหน้าแก่จังไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเราอะแต่งหน้าจัดหรือเปล่า
พี่เอ็มใช่ไหม เออ ใช่เมื่อก่อนคือเรายังจับได้ยังไม่รู้แต่งอย่างนี้เขาแต่งอย่างนี้แล้วแต่งบ้างเขาแบบเอ้ยเขาผมยาวเราก็ผมยาวบ้าง
ผมยาวบ้าง
กลับไปดูแล้ว
ทำไมไม่มีใครเตือนกูเลยวะ
อะไร โอ้เพื่อนตอนแบบดีไว้ผมยาวสวย
สวย สวยสุดละยุคนั้นอะ
ที่สุดแต่พอกลับไปดูแล้วแบบ
เออ
<laughs> ทำไมมันน่ากลัวขนาดนี้อ่า
น้องจันจิเข้ามาในวงการได้ไงอ่ะ
เข้ามาในวงการได้ยังไง คือจีอ่ะเหมือนมันค่อยๆขึ้นมาเป็นทีละ step เลย คือก่อนหน้านี้จีเป็นแดนเซอร์ใช่ไหมคะ
อืม
ตอนนั้นเต้นกับ D-Dance ค่ะ ส่วนใหญ่ D-Dance จะทำให้แกรมมี่ แกรมมี่ก็จะเต้นให้ศิลปินแบบแกรมมี่ต่างๆ
อ๋อ
พี่เบิร์ดก็มีแต่งานแรกที่เปิดซิงจันจิก็คือฉันทนาที่รักเป็นเป็น
อุ้ย
extra ให้พี่เบิร์ด
อืม
ใช่แล้วการเต้นครั้งแรกจีโดนด่ายับแล้วบอกเต้นอะไรทำไมงงตอนนั้นงงกงกงอะไรอย่างงี้
เออ
คือคือหลังจากนั้นจิก็ค่อยแบบเออโดนด่าเยอะจนแบบมันพัฒนาก็ได้ทำอาชีพเป็นแดนเซอร์จริงๆห้าปีค่ะ ตอนนั้นมีทางเวิร์คพอยท์พี่เอก้าเขาอยากจะ เขาอยากจะทำเกิร์ลกรุ๊ป
อ๋อ
ใช่แล้วก็แบบ ร้องไม่เป็นนะเต้นอย่างเดียวนะไม่เคยร้องให้ใครฟังด้วยนะว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปฝึกได้หกเดือนเท่านั้นแหละออกเพลง <laughs> วงไกอานะคะไปดูได้ ก็ไม่ได้ขี้เหร่ก็ไม่ได้ไก่กาอะไรก็แบบเออเสียงไม่เพี้ยนได้ รู้ไหมสามปีสามเพลงปีละเพลงพี่เอ็ม
แล้วใช้เวลาซ้อมนานไหม
ไม่นานเพราะว่าเรามีพื้นฐานอยู่แล้วในเรื่องของการเต้นการ performance อะไรเงี้ยทุกคนมีพื้นฐานอยู่แล้วค่ะแล้วก็
อืม
ในเรื่องของการร้องก็คือ <laughs> เราก็ไม่รู้ว่าแบบพรสวรรค์หรืออะไรหรือเปล่าไม่ไม่มี <laughs> ไม่มีพรสวรรค์ทั้งนั้น ร้องท่อนเล็กๆอะไรเงี้ยเพื่อนๆในวงก็สอนให้จริงๆแบบเออร้องไงให้มันแบบโอเค ร้องให้มันไม่เพี้ยนก็พอออกเสียงให้มันถูกต้องก็พอตอนนั้นแต่ว่าระหว่างตอนเป็นแดนเซอร์อะค่ะ
อืม
จิก็มีเล่นโฆษณาบ้างอะไรเงี้ยโฆษณาแบบ เหมือนยูโรช็อกโกพายอะไรเงี้ย
โอ้โหพี่ไม่รู้พี่ทันหรือเปล่า
เซนเซอร์ เออยูโรยูโรแบบคือแบบตอนนั้นกินยาลดความอ้วนแล้วไป cast โฆษณาเราได้
อ้าว
<laughs> แล้วมันผอมๆแล้วก็แบบแล้วไปอยู่ตรงกลางอะไรเงี้ยนะโฆษณาบ้างเล่น เอ็ม วี บ้างอะไรเงี้ยตอนนั้นแล้วก็เป็นดีเจก็เคยเป็นนะ
อืม เอาเหรอ
ดีเจตอนที่ช่วงช่วงที่เป็นแดนเซอร์อะค่ะก็มีแบบเฟ้นหาดีเจเป็นของ อาร์ เอส ด้วยนะแต่หนูเต้นที่แกรมมี่หนูงงไปหมดแล้วหนูทำทุกอย่างเลย
เออทำได้ด้วยเหรอ
ทำได้คือไม่ได้ติดสัญญาเรื่องแบบค่ายอะไรอย่างเงี้ยจิก็เป็นเป็นดีเจอยู่สองปี
เฮ้ยนานนะสองปีอ่ะ
แล้วค่ายก็ยุบไป
เพราะเธอหรือเปล่า
เออกำลังคิดอยู่เพราะหนูหรือเปล่าอะไรทำให้คลื่นวิทยุเขายุบไปโอเคก็คือทำทุกอย่างแล้วอะพี่เอ็มแล้วก็คือมาถึงเราก็ได้มาแสดงแล้วก็ได้ทำนู่นทำนี่แล้วก็เหมือนเหมือนผู้ใหญ่คงดันให้มาเล่นเรื่องอาม่าก็เลยได้เจอกับพี่เอ็ม
อืม ทำไมไอ้เรื่องหนังเรื่องแรกคือเรื่องไอ้ละครเรื่องแรกคือเรื่องอะไรที่หนูเล่น
ละครเรื่องแรกเหรอหน้ากากนางเอกค่ะที่ Workpoint ทำถ้าเป็นละครนะแต่ว่าพวกซีรีส์เอ้ยไม่ใช่ซีรีส์เอ่อซิทคอมระเบิดเถิดเทิงสิงโตทอง
อืม อ๋
ใช่จิได้เล่นแล้วก็มีตลกหกฉากตอนนั้นก็คือได้เล่นทุกอย่างใน Workpoint ก็รู้สึกเฮ้ยสนุกจังเลยอ่ะได้เล่นหนังด้วยอ่ะ
เออ
เอ้ยงงมากเขาดันเขาดันคือเขาไม่รู้จะเอาหนูหรือเปล่าแต่เขาก็ดันให้มาเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้มาเจอพี่เอมพี่เอ็มน่ารักมากก็คือแบบคุยเล่นมีเพื่อนคุยก็คือพี่เอ็มอยู่ในกอง
เออ แล้วตอนนี้ก็คือจะบอกว่าตัวเองทำอาชีพอะไรอยู่ เป็นยังยังเป็นนักเต้นอยู่ยังเป็นแดนเซอร์
หนูเป็นเน็ตไอดอล
I think I lost my consciousness in the sixth dimension.
ไม่มีคนถามว่าพี่เป็นดาราป่ะคะไม่รู้จะเคย
เออเคยป่ะเคยป่ะงงกับตัวเอง บางคนชอบเข้ามาถามเราว่า พี่พี่เป็นดาราป่ะ พี่ก็ไม่รู้จะตอบว่าตัวเองเป็นดาราหรือเปล่าวะ
เออ ใช่ก็จะบอก
ตัวเองเป็นอินฟลูหรอหรืออะไรเป็นอะไรไม่ไม่รู้จะตอบยังไง
ใช่เราก็เลยบอกว่าเป็นเน็ตไอดอลค่ะเป็น TikToker อะไรเงี้ยมันตอบแล้วมันน่ารักกว่าพอบอกว่าตัวเองเป็นดาราค่ะ
แล้วทีนี้เข้าสู่เรื่องนี้พี่อยากรู้มากเลย
อืม ค่ะ
แล้วไปเจอกันกับแฟนซุปตาได้อย่างไร
เฮ้ย เฮ้ยไม่เคยมีใครถามเลยเจอเลยเหรอถามไม่เคยเจอเลยเหรอ
เอออยากรู้อะ
ก็ จริงๆอ่ะจริงๆตอนเจอพี่เขาตั้งแต่เป็นแดนเซอร์แล้วค่ะหมายถึงรู้จักกันเคยเต้นให้
อ้าวแต่เขาอยู่ คนละวงการกันไปเจอกันได้ไงอะ
จิเคยเต้นให้พี่เขามาก่อนสี่บวกหนึ่งตอนนั้นจิยังเป็นแดนเซอร์อยู่เต้นสี่บวกหนึ่งให้เลย
อ๋อ
จำได้ถ้าแบบมีภาพภาพตอนนั้นแบบร้องเพลงพี่โจอี้บอยแล้วจิถือสเก็ตบอร์ดไปให้เขา
อือหื
<laughs> คือมันมี moment นั้นแต่ตอนนั้นก็คือเฉยๆคือเรา
อ เออเออเออ
คือเราเต้นให้พี่เขาเราไม่ได้คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เออแล้วก็เจอแล้วก็เจอที่แบบเจอที่เหมือนเหมือนไปเดินแบบให้รุ่นพี่อะไรเงี้ยก็เจอพี่เขาอีกทีนึงเจออีกอะไรเงี้ยก็แบบอ่ะแล้วมีแกติดต่อพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยงั้น
เจออีก แล้วพี่เขาน่ารักไหมตอนที่เจอแรกๆเขาดังมากเลยนะเธอ
โอ้ยเขา โอ้ยตอนนั้นเขินตอนนั้นพี่มากดังแล้วแบบโอ้ยมาริโออะแกมาริโออะตัดภาพมาปัจจุบัน
เออ
<laughs> มาริโอ
ใครเริ่มคุยก่อน
ให้มันให้มันต้องผู้ชายสิพี่ เราก็ไม่กล้าเราจะรู้ได้ไงว่าเอออย่างเขาอะอย่างอย่างเขาหน้าหน้าอย่างเขาอะจะมาเอาแบบเต้าหู้อย่างเราได้ยังไงอะนึกออกว่า
อืมอืมอืม อืม ทำไมถึงคิดว่าตัวเองหน้าเต้าหู้ไม่สวยไม่น่ารัก
คือมันเป็นตั้งแต่เด็กแล้วคือถ้าสัมภาษณ์รายการไหนเราจะโดนแบบเหมือน feel bully จากคุณพ่อคุณพ่อแบบจะพูดพูดแบบพ่อพูดอย่างมึงเนี่ยหน้ามุยหมวยเนาะมุยหมวยแต่พี่มึงเนี่ยมันหน้าเหมือนตุ๊กตาคืออะไรหมวยคืออะไรวะหมวยคือสวยหรือยังไงหรือยังไง
เออเข้าใจนะเรารู้สึกกดดันไหมอะพอเริ่มที่จะมาแบบ
เออ เป็นข่าวเป็นข่าว
คบหากันจริงๆเออเป็นข่าวเพราะอะไรอะ
ก็ก็มีคนถ่ายรูปอะไรเงี้ยตอนนั้นมีเพจแอนตี้ ตอนนั้นมีเพจแอนตี้
โอ้ยสงสา
ไม่สวยอีกแล้วมีเพจแอนตี้อีกด่าหน้าตาไม่หยุดเลยเพราะเราก็เลยอัปเกรดเราทุกๆปีไงคะเพราะเราแบบฉันจะไม่ยอมแพ้ฉันจะต้องสู้กับคำด่าทอทั้งหลายแล้วก็สู้กับคำปรามาสที่แบบฉันมาเกาะเขาดังอะไรอย่างเงี้ยเพราะทุก
ร อ๋อ พี่ว่าแต่ละแต่ละคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยมันแรงมากเลยนะสำหรับน้องอ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบ
มาก
วุ้ยเขาแบบพี่โอดังมากแล้วก็แบบว่าหล่อมาก
โอ้ ดังหล่อมากแล้วหน้าหนูคือเต้าหู
คือทุกค้นก็จะ expect ว่าแฟนของเขาจะต้อง perfect ทุกอย่างรูปร่างหน้าตาเออ่
ใช่ต้องเป็นนางเอก ใช แต่ว่า <laughs> เป็นอย่างนี้ค่ะเป็นน้องเต้าหู้เป็นแบบน่ารักน่ารักเป็นสไตล์น่ารักกิ๊บเก๋
แต่พี่คิดว่าพี่โออ่ะชอบอะไรในตัวหนูมากกว่าหน้าตา
เฮ้ยหนูว่าหน้าตาหนูก็โอเคนะ
<laughs> ไม่หมายถึง
<laughs> เออหมายถึงข้างในใช่ไหม
หมายถึงเออหมายถึงแบบจิตใจ
ด้วยความที่แบบหนูไม่ได้คิดว่าหนูแบบเออสวยหรือว่ามีมีมาดเป็นของตัวเองหนูก็เลยแบบโชว์ความเป็นตัวเองให้เขาเห็น
เออ
แบบบ้าๆบอๆของหนูเนี่ยแหละอะไรอย่างเงี้ยคือหนูไม่ได้เป็นคนแบบติดสวยแบบ <laughs> ไม่ไม่ใช่หนูก็แบบหนูก็เป็นอย่างเงี้ยหนูก็เป็นอย่างเงี้ย
เออ เออเข้าใจเข้าใจ พี่ว่านี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้พี่โออยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจเพราะว่าเขาเจออะไรแบบเนี้ยที่ปรุงแต่งมาเยอะมาก
อื ม ใช่
ในชีวิตประจำวันเขา
หรือเปล่า
จริงแต่เขาแต่พี่ว่าเขาต้องการคนที่แบบเขาอยู่ด้วยแล้วสบายใจ
<laughs> หนูก็ไม่รู้หนูก็ถาม คนที่แบบเป็น feel เพื่อนๆมากกว่าเพราะจริงๆอะหนูเป็นคนแบบรั่วๆแล้วตัวพี่เขาเป็นคน
เออ
สบายๆเหมือนกันนะมันก็เลยแบบไม่ได้ต้องการความแบบต้องเป๊ะต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเออก็น่าจะน่าจะอยู่ด้วยกันได้เพราะอย่างนี้แหละ
เวลาหนูเห็นคอมเมนต์นี้หนูเสียใจไหมอ่ะ
ที่สุดแล้วหนูก็แบบทำยังไงดีวะแบบคือตัวพี่เขาก็แบบเอ้ยอย่าไปอ่าน
เคยคิดป่ะว่าแบบไม่เอาแล้วอ่ะ
เคยคิดเหมือนกันมันแบบมันมันเหมือนตอนนั้นนะต่อให้มีงานอีเวนต์หรืออะไรมีมีงานเข้ามาใช่ไหมคะแต่มันไม่มีความสุขเลยหนูไม่อยากไปออกสื่อหนูไม่อยากตื่นเลยอะแบบ ตื่นแล้วมันเศร้าจังวะมีแต่คนด่านึกออกปะคือเหมือนคนเป็นโรคซึมเศร้าแต่ไม่ซึมเศร้าเพราะเราจัดการตัวเองได้อะไรเงี้ยเออคือแบบมันเศร้าอะทุกอย่างมันมืดมนทำไมทุกคนด่าเราทำไมเราทำอะไรก็ไม่ดีทั้งๆที่เมื่อก่อนตอนเราเป็นแดนเซอร์เราเต้นให้กับศิลปินทุกคนแบบแฟนคลับคือแบบเชียร์แบบเฮ้ยจันจิไม่เป็นไรเลยแต่เดี๋ยวนี้คือทำอะไรกับใครหรือว่าเราไปแอะแอะแอะกับใครเขาก็แบบไปอ่อยเขาแบบเราไม่อ่อยเราไม่เคยอ่อยเรามีหน้ากากเวลาทำงานเราก็จะเป็น
เออ อืม ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย
part อีก part หนึ่งเวลาทำงานจนปัจจุบันมันซาแล้วค่ะจนไม่มีใครด่าจันจิแล้วตอนเนี้ย
อืม
คือแบบต้องใช้ความอดทนสูงมากอะ
นี่ก็เลยทำให้หนู ไม่ค่อยลงรูปกับพี่โอป่ะเพราะว่าแบบตัดปัญหาก็จะจะได้ไม่ต้องมาด่ากูอีกกูเหนื่อยละมากละ
ใช่ใช่จริงๆมันเป็นการพูดคุยว่าตอนนั้นคืออย่าอย่าลงเลยเพราะว่าลงแล้วเดี๋ยวมันมีนู่นนี่นั่นเพราะว่าแค่นี้ขนาดไม่ลงโดนด่าแล้วก็แบบโอเคความชะนีโอเคไม่ลงก็ได้ แล้ว
เฮ้ยแต่เราเป็นชะนีเราเป็นผู้หญิงเราเรามีแฟนเราก็อยากจะถ่ายรูปแฟนลง
เออ ยากเราก็ถ่ายเก็บไว้ดูอย่างเดียวแล้วเราก็แบบเออไม่เป็นไรแต่ว่าข้อดีมันคือพอผ่านมาจนเวลาเนี้ยค่ะ
อืม
ไม่มีใครว่าหนูเลยแบบบอกว่าหนูอ่ะไม่เคยพยายามที่จะเกาะพี่เขาดังเลยพยายามพิสูจน์ตัวเองมาตลอดอะไรเงี้ยจากการที่เราไม่เคย ไปยุ่งกับงานเขาหรือว่าเอารูปเขามาลงใน Instagram ปัจจุบันจิก็ happy ที่แบบปัจจุบันเนี่ยคนที่มาดูจิจริงๆคือมาดูจิจริงๆไม่ได้มาดูพี่เขาอะไร
แล้วทุกครั้งที่เราเลือกเลือกที่จะไปทำอะไรไม่ว่าจะตัดสินใจไปทำศัลยกรรมนู่นนี่มีปรึกษาพี่โอไหมว่าเขาโอเคไหมเขาชอบหรือเปล่า
อืม ถามแหละแต่ว่าทางทางฝั่งนั้นเป็นสายธรรมชาติไงเขาก็ไม่ได้อยากให้ทำอยู่แล้วแต่ตัว
เรื่องนี้ก็ไม่ทะเลาะกันหรอ
ก็ทำไปเลย <laughs> ก็บอก
ทำไปแล้วค่อยบอกเหรอ
หนูจ่ายเองค่ะหนูก็แบบขออนุญาตทำนะคะเดี๋ยวไปทำแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ว่าก่อนที่จิจะทำจิไม่ได้แบบอยากทำทำเลยนะจิใช้เวลาแบบเป็นปีๆหรือเก็บเงินหรือว่าคือตั้งใจที่จะแบบเออฉันจะทำแล้วฉันจะทำให้ดูเป็นฉันที่สุดจะไม่ทำให้เป็นคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่ะพี่ถามจิหน่อยว่าอย่างหนูอย่างเงี้ยหนูคิดว่าการที่เราตัดสินใจจะทำอะไรสักอย่างไม่ว่าจะศัลยกรรมการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามันสำคัญไหมที่เราจะต้องปรึกษาแฟนว่าแฟนเขาชอบไหมโอเคหรือเปล่า
คือจริงๆโชคดีที่แบบพี่เขาไม่เคยแบบคือถ้าไม่โป๊จนเกินไปเพราะเขาก็คิดว่าเราโอเคในเรื่องที่จะเลือกในการแต่งตัวหรือว่าจะลงรูปอยู่แล้ว
อืม อืมเข้าใจ
เชื่อใจเชื่อใจใน เทสที่ดีหรือเปล่าของเรา <laughs> ใช่ค่ะเรียกว่าเชื่อใจดีกว่าเชื่อใจกันว่าจะจะวางตัวดีที่สุดก็มันใช้เวลานานแล้วพี่เขาก็คงเห็นว่าเออไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอกเพราะว่าต่อให้เตือนไงเตือนยังไงถ้าเขาจะทำก็จะทำหนูเป็นคนอย่างเงี้ยขออนุญาต
อืม น้องน่าจะรู้ ก็ไม่ฟัง พอเรามีแฟนเป็นซุปตาปุ๊บเนี่ยผู้หญิงก็จะเข้าหา
โอ้ยผู้หญิงเข้าหาไหมหรอ
อืม
ก็เห็นก็เข้าหาเป็น feel ถ่ายรูปมากกว่าค่ะ
อ๋อแต่เชิงชู้สาวอย่างเงี้ย
ใช่ แต่เชิง
เคยมีไหม
ชู้สาวเหรอไม่ไม่มีเพราะว่าเหมือนพี่โอนิ่งมากอะแล้วคนจะไม่ค่อยกล้าเข้า
กล้าเข้าหา
ใช่คนจะไม่ค่อยกล้าเข้าหาแล้วส่วนตัวพี่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีโลกส่วนตัวสูงเราชอบอยู่กับเพื่อน
เออ
สนิทของเขาที่อยู่แบบสองสามคนไม่ได้ไปแก๊งไม่ได้ไปปาร์ตี้ไปเจอคนมากมายอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เข้าใจเลย
ก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ไม่มีอะไรอะไรเงี้ยก็เลย
แล้วอย่างเงี้ยถ้าถ้าให้บอกว่าใครเป็นคนขี้หึงมากกว่ากัน
ก็ก็แล้วแต่ค่ะก็แล้วแต่พี่พี่เขาก็มีบ้างก็จิก็มีบ้างอะไรเงี้ยอะไรที่มันแบบรู้สึกว่ามันมีจะความชะนีมันจะแบบเอ๊ะ เอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเราก็จะแบบเออมันก็มีบ้าง
เออ เอ๊ะคนนี้ไม่ใช่นะ
เออเอ๊ะเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยแล้วทำไมหนูได้มากลายเป็นแบบว่าเป็นดาว TikTok อะ เพราะว่าหนึ่งเป็นคนชอบเต้นอะอันนี้รู้ละ
ใช่ อะแต่พูดเรื่องเต้นย้อนกลับไปหน่อยช่วงแรกๆที่จิเข้าวงการอะคนด่าจิว่าแบบ
อืม
ไว้เคยเป็นแดนเซอร์มาก่อนอะเป็นใครอะอะไรอย่างเงี้ยด่าแบบ แบบไว้เป็นแบบหางเครื่องมาก่อน หางเครื่อง
หางเครื่องไม่
หางเครื่องแล้วยังไง
อย่าเพิ่งแดนเซอร์หางเครื่อง
คือเหมือนกัน
คนละ feel นะก็
คนละ ก็ก็
มันคนละ feel กันแต่ว่าก็อยู่ใน category เดียวกันอืม
category เดียวกัน คืองานจันจีอ่ะจันจีแบบรู้สึกว่าทำไมต้องมาดูถูกอาชีพนี้เพราะว่าจันจีอ่ะสมมุติคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดใช่ไหมคะจีใช้เวลาซ้อมสามเดือนอะในการจะเต้นคอนเสิร์ตหนึ่งอะสิบรอบอะมันไม่ได้ง่ายนะเว้ยนะทำไมถึงดูถูกอาชีพนี้แล้วก็
อืม
คนที่มาทำอาชีพเนี้ย มีตังค์เยอะนะคะเขาแค่อยากเต้นเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบทำไมคนดูถูกการเต้นขนาดนี้แต่เราก็แบบอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วพอพอแบบมี
อืม อืม
TikTok เข้ามาช่วงโควิดอะไรเงี้ย เราเต้นเยอะขึ้นคนคนเริ่มหันมาเต้นเยอะขึ้นนะคะแล้วเขาก็แบบเฮ้ยเต้นได้ยังไงเต้นเก่งหรืออะไรเงี้ยทั้งนั้นที่แบบมันเป็นแบบปกติอะไรเงี้ยค่ะใช่แล้วเรารู้สึกว่า
อืม อืม ของเรา
เดี๋ยวนี้เราเต้นเพื่อความสุขเราไม่ได้เต้นเพื่องานเหมือนเมื่อก่อนแล้วมันก็เลยแบบเฮ้ยมีความสุขที่จะได้เต้นเพราะว่า TikTok มันเต้นแค่สิบห้าวินาทีก็จบแล้วอะไรเงี้ยใช่มันก็เลยแบบโอ้โชคดีจังเลยว่าสิ่งที่เราได้ฝึกฝนมาเมื่อก่อนที่แบบ
เออ
เหน็ดเหนื่อยโดนที่บ้านบอกเต้นที่บ้านพูดเองนะเต้นกินรำก
นี่นี่ก็คือคำถามที่พี่อยากถามเลยนะว่า
ิน
ด้วยความที่จันจิอะที่บ้านเป็นคนจีน
อร่อย
อาชีพเนี้ยต้องเป็นอาชีพที่เขาไม่โอเคแน่ๆเต้นกินรำกินเป็นดาราเป็นนักแสดงเป็นนักเต้นทั้งหลาย
ไม่โอเคแน่นอน
แล้วหนูผ่านมันมาได้ไงกับคำพูด
โอ้ย อย่างประโยคเดิมมาแบบ ถ้าหนูจะทำก็คือจะทำ แต่ว่าให้โดนด่าไงหนูก็จะทำถ้าเรารู้สึกว่าเรา happy ที่จะทำ
เราไม่ท้อหรอบางทีอ่ะคือบางครั้งอ่ะเราไม่เราไม่ได้ต้องการกำลังใจนะแต่ไม่ต้องมาพูดบั่นทอน
ใช่หนูบ้านหนูเป็นบั่นทอนที่สุด ตอนนั้นก็บอกว่าไปไหนมา ไปหาผู้ชายใช่ไหม <laughs> แต่หนูอะ เต้นอยู่เสร็จงานเที่ยงคืนแล้วหนูซ้อมตั้งแต่แบบหนูหนูเรียนหนังสืออะหนูเรียนตอนนั้นเรียนมัธยมอยู่มั้งคะ
อืม อืม
ข้ามตอนนั้นเรียนวัฒนาแล้วข้ามมาแกรมมี่เพราะอยู่ตรงข้ามกัน
อืมเออก็
เรียนเสร็จสี่โมงมาซ้อมจนถึงเที่ยงคืนมันเหนื่อยมากอะแล้วแบบที่บ้านบั่นทอนว่าเราไปเที่ยวไหนเราไปทะเลทลายที่ไหนทั้งนั้นที่เราไม่เคยไปเที่ยวไหนเลยเราทำงาน
โห แล้วทุกวันนี้เขาเข้าใจยัง
เขาก็แฮป happy นะคะหมายถึงแบบเอ้ยเต้นเก่งอะไรเงี้ยมันมันทำให้ มันทำให้ได้งานที่พิเศษที่บ้านก็เลยแบบเออเออมันเต้นมันก็ได้ตังค์ให้มันเต้น
อืม หืม แต่กว่าจะผ่านมาได้พี่เชื่อว่าเราจะต้องมีร้องไห้บ้างแหละ
อืม แบบไม่เข้าใจ
แล้วคนสมัยก่อนเขาจะเป็น feel ประมาณนี้เลยนะเขาจะคิดว่าคำดูถูกคือ เชื้อเพลิงอย่างดีเชื้อไฟอย่างดีทำให้เราแบบว่าอยากจะเอาชนะเขาแต่บางทีมันบั่นทอนไง
อืม ใช่ ก่อนพ่อเสียหนูเรียนปริญญาโทอยู่จะเรียนจบไหมเนี่ยแล้วละครถามว่าละครจะได้
อืม
on air ไหมก็คือป๊าเสียไปแล้วละคร on air ก็คือหลังจากป๊าเสียทุกอย่างแบบ
ฝาเปิดกว่าจะเปิด
ชัดเจนเออหนูแบบ
แต่ก็เสียดายนะเขาก็ไม่ได้เห็น
เสียดายเนอะ ใช่แต่ว่าแต่รู้ค่ะว่าเขารัก แบบลับหลังเขาก็คือแบบภูมิใจ
ทุกอย่างที่พูดมันเกิดจากความหวังดีนั่นแหละ
ใช่คือทุกๆอย่างตั้งแต่เป็นแดนเซอร์เป็นดีเจเลย ป๊าจะแบบอัด เรียกว่าอะไรอะ ก๊อปปี้ใส่ซีดี
อืม
ทุกทุกอย่างทุกเทปที่มันจะแบบเวลาเราเป็นดีเจมันจะมีกล้องอะไรเงี้ยเขาก็จะอัดเก็บไว้เป็นแบบเป็นเล่มเลยอะเป็นซีดีที่เราจัดรายการอะไรเงี้ยสุดท้ายเรารู้ว่าเขาภูมิใจเออแล้วก็คิดถึงเขาเสมอว่าเสียดายเนอะถ้าเขาตอนนี้ยังอยู่เราจะเปย์เขาที่สุดเลยอะไรเงี้ยเพราะตอนนั้นมันเริ่มเริ่มทำงานแล้วเงินมันยังไม่ได้เยอะแต่ว่าปัจจุบันเรารู้สึกเราพอที่จะเก็บแล้วก็ให้เขาได้บ้างแล้วอะไรเงี้ยเสียดายที่เขาอยู่ไม่ทันอะไรเงี้ยอืมแต่คำด่า
อืม
มันก็เป็นเชื้อเพลิงจริงที่ทำให้เราผลักดันตัวว่า เราต้องสู้อะไรเงี้ยเราจะไม่ยอมแพ้
เฮ้ยแต่ถ้าหนูเจอจากที่บ้านเยอะอะเวลาคนอื่นมาบูลลี่หนูหนูก็จะรู้สึกว่าไม่แรงป่ะ
ไม่แรงเหมือนกันหน้าตาขี้เหร่แบบหน้าอย่างนี้เอาไปได้ยังไงแบบโอ้โห
เนาะ
ลองกลับไปดูสิคะชาวเน็ตลองกลับไปดู
เฮ้ยแล้วช่วงนั้นน่ะหนูกล้าออกจากบ้านป่ะ
กะ เพราะว่าเราต้องทำงานสิ่งที่ได้คำสอนจากพี่โอบอกว่า ต้องต้องรู้ตัวว่าเราอยู่ตรงนี้เพื่ออะไรเราทำเพื่อใครแล้วก็ เขาไม่เคยมาช่วยเราเราก็ไม่ต้องไปสนใจเขานั่นคือคำสอน
เออ
<laughs> จากคุณมาริโอ
เฮ้ย
ที่ทำให้เราคิดว่าเราจะต้องสู้แล้วก็ไม่ต้องสนใจคำพูดของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่โอเขาเป็นคนที่สวีทป่ะ
สวีทไหมหรอจริงๆก็สวีทนะแล้วก็
อืม
มันจะแบบสวีทบ้างตลกบ้างคือมัน mix หลายอย่างแต่ไม่ได้เป็นคนสวีทตลอดเวลาอะไรเงี้ยจะมีความเป็นผู้ชายสูงมากค่ะก็ปล่อยความเป็นผู้ชายของเขา
อืม
ถ้าอะไรที่มันรู้สึกว่าต้องเข้าใจก็ต้องคุยกันแต่อันไหนที่รู้สึกว่ามันมันไม่มีอะไรก็ก็ปล่อยผ่านบ้างได้ก็ปล่อยจริงๆว่ามันก็คือธรรมชาติของคนน่ะที่จะพยายามที่จะเข้าใจกันหรือพยายามที่จะ
อืม
blend in กันจิก็ต้องเข้าใจพี่เขาเขาก็ต้องเข้าใจจิบ้างอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเข้าใจ
อืม
คนเดียวอะไรเงี้ยไม่งั้นมันก็ไม่รอด
อืม รักของหนูตอนเนี้ย happy มากขนาดไหน
happy มากขนาดนั้นจิว่ามันไม่ได้แบบโอ้ย happy โว้ยเลย
อื
<laughs> แล้วมันแบบสบายๆเรียบๆค่ะจิไม่ได้ต้องการความแบบ
ม
peak อะรู้สึกว่าชีวิตที่มัน
อืม
happy มากแล้วแบบมันมันสุขมากถ้ามัน
น่ากลัวนะ
เออมันน่ากลัวเอาแบบเฮ้ยเรามีความสุขในชีวิตของเราดีกว่าหมายถึงหนูมีความสุขที่จะตื่นมาได้ทำอะไรเลี้ยงนกดูสุนัขหรือไปทำงานของหนูแล้วพอเราเหมือนมี energy ที่ดีต่อกันเราค่อยมาเจอกันแล้วก็แบบใช้ชีวิตแบบ เออคุยกันสนุกสนานบวกๆกันก็คือโอเคแล้วอะไม่ได้ต้องการแบบ รักนะอะไรเงี้ยมัน จิว่ามันมัน
ไม่ได้ชอบความหวือหวาใช่ไหม
มันหวือหวาหวือหวามันก็คงดีในช่วงระยะเวลาหนึ่ง
แล้วคือตอนนี้การคบกับพี่มาริโอนี่ก็คือแบบว่า สบายใจเปิดเผยได้ไปไหนมาไหนได้ไม่มีใครด่าเราละ
ใช่ก็ก็ไม่มีใครด่าแล้วก็เป็นเรื่องที่ดี
แล้วลงรูปได้ยัง
มีบ้างค่ะแต่ว่าจีรู้สึกว่าก็ไม่รู้จะลงอะไรอ่ะเพราะว่าเราไม่เคย
อ้าวบางทีเราไปด้วยกันแล้วว่าถ่ายรูป
มันแปลกไหมแบบเฮ้ยไม่ได้ลงมาแปดปีแล้วมาลงแบบเยอะๆเลย
เออเออเออ
มันแปลกจีก็เลยรู้สึกว่า Instagram ลงในช่วงเวลาพิเศษละกันถ้าสมมติมีวันเกิดหรืออะไรค่อยลง แต่ว่าจะไม่ลงแบบ
เยอะ
อืมชีวิตประจำวัน
ไม่ได้ลงเป็นพาเลทขนาดนั้น
ใช่เพราะตัวถ้าพูดตรงๆพี่เขาเป็นคนส่วนตัวไม่ค่อยลงอะไรอยู่แล้วถ้าดูจาก
อืม
Instagram พี่เขา
เฮ้ยแต่ล่าสุดเขาลงรูปเรานะ
เฮ้ย
เขินปะ
ก็เขินเขินเตื้อตื่นเต้นค่ะก็ดีใจ
ลำ
เนอะไม่โอ้โหนานๆทีแหมพี่เอ็มลงกี่รูปของหนูเพิ่งลงรูปเดียวจะลำอะไรเนี่ย
เออ จะ เธอมันเป็นเหมือนรูป grand opening เลยนะ
Grand Opening ใช่ไหมแล้วก็ดีใจค่ะเขาก็เขาบอกว่าเขาก็ให้เกียรติเราบ้างแหละหมายถึงก็มันโตแล้วก็
อืม อืม
ก็ถึงเวลาที่แบบให้เกียรติเราให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยให้เราทำให้เรา happy บ้างอะไรเงี้ย
โอเค
อืม
อันนี้เราก็มาอัปเดตเรื่องของน้องจันจินะคะแต่ตอนนี้เราสองคนอ่ะจะขอไปกินก่อนแล้วเดี๋ยวตอนท้ายอ่ะ พี่มีโจทย์มาให้หนู เป็นคนชอบเต้นใช่ไหม แล้วพี่อ่ะก็อยากเต้นมากเหมือนกันพี่จะให้หนูสอนเต้น โจทย์คือเต้นยั่วสามี เต้นแบบเซ็กซี่เต้นยั่วผัวเต้นแบบเซ็กซี่นะแต่เดี๋ยวเรากินก่อน
โย่ ให้ลูกสาวเห็นด้วยไหม
บ้านเราไปแอบเราไปแอบเต้นกัน
อ๋อเหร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 อ
เอออ่ะสอนด้วยนะเดี๋ยวเรากินกันก่อน
ได้เลย
เดี๋ยวไปรอดูจันจิสอนเอ็มเต้นเซ็กซี่ยั่วผัว
ได้เลยค่ะ คอกันนะ ไม้เน่ทุบไม้แบกเล็กไม้โพซิ เออ
แต่ขำตัวเองอะ
ได้แล้วก็มันจะทำอย่างนี้
ดูลูกมาดู
ตื้อเดือตื้อ
เดี๋ยวถ่ายให้เห็นหน้าลูกเลยนะ
ไม้เน่
ไม่เน่
ไม้แบกเล็กไม้โพซิเอะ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 อย่างเงี้ย
แอะแอะแอะ
เออใช่แล้วก็ตูดเป็นงี้ตูดเป็นงี้
อะ
ตื้อเดือตื้อ
อ๋อ
หนึ่ง
อะ
ตื้อเดือตื้อใช่
ตื้อตื้อ
ไม้เน่ ไม้แบกเล็กไม้โพซิ ไปไป ไปข้างหลังก่อน เวลาเออเวลาทำท่าเนี่ยเวลาทำท่าทำอย่างนี้ตู้ตู้นึกออกว่า
อ่า
ไปอย่างเงี้ยเออ
ลมพัดพอดี
ทำได้ดีมากค่ะ ถือว่าเป็นดาว TikTok ได้
ถือว่าเป็น beginner ที่ดีไหมคะ
ทำ ดีพี่เอ็มพี่เอ็มมีพื้นฐานในการเต้นจำท่าเร็ว แค่เราแบบเออมา
อ่า ไม่กล้าทำแบบว่าแลบลิ้นออกมาเดี๋ยวเขาหาว่าแบบตุ๊กแกแบบโดนประตูหนีบอะไรอย่างงี้เออ
อันนั้นอันนั้นน่าจะเยอะไปเราเอาพอดีเราเอาแบบน่ารักเราเป็นสายเราเป็นสายน่ารักเราเป็นสายหมวยหมวยน่ารัก
อืม ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณน้องจันจิมากๆเลยนะ ที่มาคุยเรื่องราวชีวิตของหนูรวมไปถึงการเป็นแฟนซุปตามันรู้สึกยังไง แล้วก็มาสอนพี่เต้น TikTok ด้วยเพราะพี่เห็นเราอะชอบเต้นมากแล้วพี่ก็อยากอยากเต้นได้แบบเนี้ยแต่
ใช่ เป็นได้
แอบขำตัวเองไงไม่กล้าเต้นเห็นเขาเต้นแบบเซ็กซี่ทำนงทำหน้าพี่เห็นแล้วแบบลองทำนะลองทำที่หน้ากระจก
มันได
ตลก้อะ
มันได้ คือจริงๆอะการเต้นอะต่อให้เราจะรู้สึกตลก แต่ว่าถ้าข้างในเรารู้สึกว่าเราเซ็กซี่มาก คนที่มองเห็นอะเขาก็จะได้รับพลังงานว่าเราเซ็กซี่มากเช่นกัน อันนี้ อันนี้เซ็กซี่แค่ท่าค่ะ เราออกมาจากข้างในแบบ
ยังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ แล้วก็กด subscribe ให้ช่อง M ด้วยนะคะ แล้วก็ไปติดตามน้องจันจิได้ที่ไหนบ้าง
ค่ะ Instagram แล้วกันนะคะ จันจิ underscore junp นะคะ หรือว่าอยากดู TikTok ที่มีกับพี่เอ็มนะคะ ไปดูได้เลยนะคะ จันจิ underscore junp ค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้เราสองคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
Hi oh my boy my boy แล้วเราก็รู้สึกแบบเราไม่ไม่มั่นใจเราก็คือรู้สึกว่าตอนเด็กๆเราไม่ไม่สวยจริงๆเราผมหน้ามาเราชอบกินกินขนมเราตัวอ้วนๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็อยากสวยแล้วก็บำรุงผิวอยู่ตอนนั้นจริง
เออ ไม่มั่นใจ อืม อันนี้คือที่สวยนี่คือบำรุงเนอะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำ
ๆไม่ไม่ได้หาหมอเลยบำบำรุงกินวิตามินล้วนเลย
สามีบอกให้จบคลิปแล้วอยากกลับบ้านแล้ว
เหรอ
เออ
ทำไม่ได้เหรอ ไหนไหนออกมาจาก
อ่ะ
inner สีหนึ่งสอง
เอ๊ะแค่นี้ก็พอ
ลูกสาวลูกสาว
ลูกสาวมองหน้าแบบอะไรอ่ะ